รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สลากออมสินพิเศษ 2 ปี เพิ่มเงินรางวัลที่ 1 เป็น 10 ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาริโลส ลดการสะสมของแบคทีเรียไม่แสบปาก บริษัทปตท.จำกัด มหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand วันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่พุทธอุทยานมหาราชนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่วัดวชิรธรรมารามตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสาเหตุที่บินนำคุณผู้ชมมาวันนี้นะครับนี่เลยครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดนะครับที่มีขนาดใหญ่มากครับถ้าใครขับรถออกจากกรุงเทพมองทางซ้ายมือนะครับผ่านมาแถวอยุธยาก็จะเห็นนะครับว่าจะมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เลยครับสีเหลืองทองงามสง่าเลยนะครับตั้งบริเวณนี้นะครับนอกจากนี้สำหรับสายชิลสายช็อปพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าใกล้กับที่ประดิษฐานของหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะมีตลาดนะครับเป็นตลาดให้สำหรับพวกเราเนี่ยได้มาช็อปได้มาชิมกันเรียกว่าตลาดหลวงปู่ทวดนั่นเองเอาละวันนี้นะครับเรื่องราวของ Update Thailand จะมีอะไรนอกจาก2อย่างนี้เรามาติดตามได้เลยใน Update Thailand วันนี้ครับ
สลากออมสินพิเศษ 2 ปี เพิ่มเงินรางวัลที่ 1 เป็น 10 ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ไบโอนอก TPI ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ใครที่มาที่นี่แล้วพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่ครับเราต้องทำบุญกันให้อาหารน้องปลานะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับคุณผู้ชมดูสิครับบรรยากาศดีมากเป็นคล้ายๆกับร้านอาหารนะครับ2อาคารใหญ่นะครับใกล้กันแล้วก็มีร้านรวงต่างๆนะครับให้ได้ช็อปให้ได้ชิมกันได้บริเวณนั้นนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องปลาได้ชิมอาหารเขาบอกว่าปลาที่นี่ตัวใหญ่มากรู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันไป อุ้ย อันนี้ปลาสวาย เนี่ยครับในตอนนี้นะครับก็ช่วงเย็นๆที่บินมาที่แห่งนี้นะครับต้องบอกว่ามีหลายครอบครัวเลยนะครับพาน้องๆเด็กๆพาคนแก่สมาชิกในครอบครัวครับมาทำบุญลักษณะนี้แล้วมาเดินสูดอากาศกันดังนั้นใครที่อยู่แถวนี้ครับอยุธยาหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงที่กรุงเทพก็ได้นะครับอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์บรรยากาศแบบนี้ก็มาได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ อุ้ย มาที่นี่เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับก่อนที่จะไปนมัสการหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เห็นพี่ๆเนี่ยเขามาโยนเหรียญกันเสี่ยงทายนะครับคงเข้าใจว่าถ้าใครแม่นเนี่ยนะครับอธิษฐานปุ๊บโยนลงไปในบาตรเนี่ยนะก็จะทำให้ประสบความสำเร็จตามที่อธิษฐานไว้เดี๋ยวบินลองมาโยนบ้างนะครับนี่ไปแลกมาแล้วนะครับ ลงด้วยครับ แม่นไหมฮะแม่นนะ โอ้โหงั้นพอแล้วครับเพราะเดี๋ยวเหรียญต่อไปอาจจะไม่ลงแล้ว เดินมาในตลาดนะครับต้องมาที่ร้านนี้ก่อนเลยเพราะว่าเห็นโอ้โหเหมือนจะได้รางวัลมาด้วยได้ออกรายการต่างๆนี่คือขนม
ครับ ข้าวเกรียบปากหม้อครับผม
ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ
อันนี้จะเป็นขนมสาคูครับ
ความพิเศษของเราเป็นยังไงครับร้านของเราเนี่ยนะ
ความพิเศษของเราคือไส้ครับคือหัวใจนะครับ ถั่วของเราคั่วเองนะครับไส้ของเรานี่ตกทอดมาจากคุณยาย
ครับ โอ
ส่วนผส้มของเราพอดีที่ได้สัดส่วนครับน้ำตาลความหวานพอเหมาะครับ
ครับ
นี่คือหัวใจของสาคูของเรา
อันนี้มาขายที่ตลาดหลวงปู่ทวดเนี่ยนานหรือยังครับ
หลังจากน้ำท่วมปีพ.ศ. 2554
54
ครับพอน้ำแห้งก็เริ่มมาขาย
อันนี้ 60 กว่าปีแล้ว60 กว่าปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
สาคูกับข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยอันไหนคนจะนิยมมากกว่ากัน
คนจะนิยมสาคูมากกว่ากัน เพราะในความเหนียวของสาคูเนี่ย เราจะใช้นึ่งทำออกมาเนี่ยไส้มันจะไม่อมน้ำ
ครับ
ถ้าต้มเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสที่จะแป้งแตกแล้วน้ำเข้าไปจมอยู่ในไส้
ครับ
ทำให้เสียรสชาติคุณพี่ลองชิมไหมครับ
ครับ ลองชิมได้เลยครับอยากลองทาน
ลองชิมดูอันนี้เดี๋ยวให้ชิม
ครับ
เบสิกก่อนปากหม้อเคี้ยวง่ายกลืนง่าย
มันนิ่มแล้วก็มันหวานฉ่ำ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มันหวานฉ่ำ มีส่วนผสมของหนึบๆนี่คืออะไร
ถั่วเชโป
หัวไชโป๊
ถั่วของเราจะได้ความหอมไหมครับ
อร่อยครับเพราะว่าเป็นถั่วที่มันคั่วเอง
นี่คือถั่วที่เราคั่วเอง ใช่ครับ
ก็เลยได้ความพิเศษกลิ่นของถั่วเข้ามา
ถั่วคั่วเอง หนึ่งจะได้ความหอม
ครับ
สองปลอดภัยจากเชื้อรา
ครับ
เพราะว่าของเราใหม่ แล้วก็อันนี้คือสาคูเดี๋ยวจิ้มได้เลย
อาสาคู อย่าได้เสียเวลาเลยครับลองชิมแล้วต้องชิมทั้งสองอันเลยนะ
สาคู
ยังมีกลิ่นของถั่วเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมซื้อกลับบ้านกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม กล่องละ25 บาทครับ
25 บาท
ครับ
เอา1กล่องครับ
ได้ครับเอาสาคู
ครับ ครับได้ครับร้านขนมคุณยายนะครับสาคูกับข้าวเกรียบปากหม้ออร่อยมากครับหวานนุ่มนะครับที่สำคัญก็คือปลอดภัยเพราะว่าผลิตภัณฑ์วัตถุดิบต่างๆเขาทำเองหมดเลยนะครับ
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับเมื่อกี้เราซื้อไปว่าจะซื้อข้าวสาคูสักหนึ่งกล่องแต่พ่อค้าใจดีครับบอกไม่ขายแถมให้เนี่ยฮะแล้วเยอะแยะมากมายเลยครับจะกินกันหมดไหมเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
นี่ครับพี่ครับขอบคุณมากนะครับที่มาทำรายการที่ร้านเรา
อร่อยแล้วก็ใจดีอีกด้วยขอบคุณครับ
ครับผม
แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมครับมาอยุธยาทั้งทีจะต้องมากินของดีของเด็ดของอยุธยานั่นก็คือโรตีสายไหมนะครับเราเดินผ่านร้านนี้เลยบอกว่าร้านนี้เป็นต้นตำรับด้วยใช่ไหมครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านนี้ชื่ออะไรครับพี่
ศรีลักษณ์ครับ
สี่ลักษณ์
ครับผม
ทราบว่าเดิมเนี่ยก็คือเป็นเจ้าต้นตำรับของอยุธยา
ใช่ครับ
ฮะแต่เดิมชื่ออะไรฮะ
ครับสัก ชื่อแรกเลยนะบางอารี
บางอารี
ครับผมแสงอรุณ
นี่ก็สืบทอดกันมา
ใช่ครับผมรุ่นเหลนแล้ว
รุ่นเหลนแล้วเหรอครับครับบางอารีเนี่ยเป็นคนอยุธยาแล้วก็ทำโรตี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความพิเศษของโรตีสายไหมของเราเนี่ยคืออะไรครับเอาแป้งก่อนฮะ
แป้ง ครับผมแป้งนุ่มใหม่นิ่มพี่
นุ่มใหม่นิ่ม
ใช่
ชัดเจนนี่
ครับผมใหม่สดทุกวันพี่เพราะเราทำเองครับ
ครับ ทีนี้ของแป้งเนี่ยมันสามารถเก็บไว้ได้กี่วันนะครับเวลาเรา
แป้งอยู่ได้2-3 วัน
2-3 วัน
ใช่ครับ
แล้วถ้าแช่ตู้เย็นเนี่ยน่าจะยืดอายุไหม
ก็จะได้นานกว่านั้นอีก
ได้ย้อนกว่านั้นอีกครับแต่ถ้ากินให้อร่อยเนี่ยก็2-3
ครับ ครับผม
วันก็ได้ละ
ใช่ครับ
นอกจากแป้งแล้วตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นหัวใจเหมือนกันที่กินคู่กับแป้งคือสายไหม
ใช่ครับ
สายไหมของเรานี่มีหลากหลายสีมากเลยอะสีอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับ มีขาวเขียวแล้วก็ขาวชมพูอย่างนี้ครับผม
ครับขาวเขียวขาวชมพู
ใช่จะมีตอนจะมีม่วงด้วยแต่ม่วงหมดไปแล้วพี่
นี่ยังอุ่นอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับร้อนๆเลยพี่
ยังอุ่นๆขึ้นจากเตาเลยนะครับ
ครับผม แป้งนุ่ม ไหมนิ่ม
นุ่ม ไหมนิ่มแล้วก็หวานกำลังดีนะ
ครับผม ใช่ครับหวานมัน
ไม่หวานมากนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราขายยังไงครับ
ก็มี35 3ชุดร้อยชุดละ50ใช่ครับ
35 3ชุดร้อยชุดละ50ด้วยนะครับ
ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาสามารถซื้อได้ที่ไหนนอกจากที่นี่มีสาขาอื่นไหมครับที่สามารถได้
ด้านข้างโรงพยาบาลอยุธยาครับผมด้านข้างนะก่อนถึง เรือนจำใช่ครับ
หรือถ้าง่ายเลยมาที่นี่
ใช่ครับอันนี้
ตลาดหลวงปู่ทวด
ใช่ครับ
มีแน่นอนตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเปิดทุกวันพี่ไม่มีวันหยุดเลย
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะมาอุดหนุนกันได้นะครับที่นี่นะครับโรตีสายไหมนะครับสิลักษณ์สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เดินผ่านไปจะแวะไม่ได้นะครับเพราะร้านนี้เนี่ยชื่อร้านเขาน่ารักมากชื่อร้านว่า
ค่ะ
อร่อยใช่ไหมคุณพี่ครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยนี่ขายอะไรบ้างครับเนี่ยครับ
อร่อยทุกอย่างนะคะก็ที่เน้นเป็นหลักๆเลยคือทอดมันปลากรายนะคะค่ะ
ฮะ ทอดมันปลากรายครับ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านก็คือว่าทอดแบบ กลมๆเวลาลูกค้าได้ทานแล้วจะข้างนอกก็จะกรอบๆข้างในก็จะนุ่มๆเป็นเนื้อปลากราย
อ๋อ ปกติเวลาเราจะเห็นทอดมันปลากรายเนี่ยจะเป็นแผ่นๆบางๆถูกไหมฮะแต่นี่เรามาปั้นแบบกลมๆ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ กลม
นอกจากนี้แล้ววัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเรามีความพิเศษยังไงครับ
ๆก็เป็นเนื้อปลากรายแท้นะคะเนื้อปลากรายจากแม่น้ำสะแกกังจากอุทัยธานี
ครับ โอ้ อุทัยธานีเลย
ใช่ค่ะ
ต้องไปที่นั่นเลยใช่ไหมฮะ
ก็คือว่าอันเนี้ยแลกเปลี่ยนธุรกิจกันเขาซื้อแฟรนไชส์ตัวแจงลอนไป
ทำไมต้องไปที่นั่น ครับ ครับ
เราก็รับวัตถุดิบเป็นตัวปลากรายเข้ามา
ตัวปลากรายอยากเข้ามาครับอันนี้โอเคแหละเป็นทอดมันแต่อันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแจงลอน
แจงลอนหรือว่าเอามาย่าง
ปลาจับหลักโบราณใช่ค่ะถ้าเป็นเนื้อปลากรายแท้ก็คือเอามาปั้นกับไม้เนี่ยมันจะเหนียว
ครับ
แล้วก็ติดไม้
อ๋อมันจะเกาะติดหนึบเลยใช่ไหมครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้สูตรก็จะต่างกับตัวทอดมันตรงที่ จะมี texture ตรงเป็นเนื้อมะพร้าว
อ๋อ
ค่ะเป็นเนื้อมะพร้าวดำเนินคือเนื้อมะพร้าวทึนทึก กลางอ่อนกลางแก่
อันนี้เราขายกันเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าเป็นไม้นะ
ไม้ละ 20 บาทค่ะไม้ละ 20 บาทใช่ค่ะ
ไม้ละ20 บาทเท่านั้นเอง อ๋อแล้วถ้าเป็นทอดมันปลากรายล่ะ
เป็นทอดก็จะเป็นชุดค่ะชุดเล็ก 30 บาทชุดใหญ่ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อเป็นชุด อ๋อ โอ้โหเห็นแล้วอยากกินเจ้าแจงลอนมากเลย
เดี๋ยวให้ลองนะคะ
ครับ ได้ครับ
<chuckles>
อืม
ค่ะ
เด้งหนึบหนับมาก แล้วก็มีความหอม
ค่ะ
ของเนื้อปลากรายและที่สำคัญคือใบโหระพา
ใช่ค่ะ
รสชาติอร่อยมากครับใครผ่านไปผ่านมาในตลาดหลวงปู่ทวดนะครับต้องมาร้านนี้ครับอร่อยเลย
ใช่ค่ะ
มาที่ร้านนี้ครับโอ้โหสินค้าไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ
เดินที่วัดนี้แล้วก็เห็น
เชียงปลาสลิดค่ะ
กุนเชียงปลาสลิด
ค่ะ
อันนี้คือเป็นกุนเชียงเหมือนกับกุนเชียงหมูอย่างนี้เหรอ
เหมือนกุนเชียงหมูแต่เราใช้เนื้อปลาสลิดแทนค่ะ
ทำไมใช้ปลาสลิดนะฮะ
เพราะว่าหมูก็มีแล้วไก่ก็มีแล้วปลาช่อนก็มีแล้ว
ครับ ครับ
เราก็อยากให้มีอะไรที่แตกต่างไปจาก
ที่อื่นเจ้าอื่นๆอ๋อ
อันนี้มั่งที่อื่นเจ้าอื่นๆมั่ง ก็เลยเอาปลาสลิดมาแปรรูปค่ะ
แล้วรสชาติมันแตกต่างจากปลาอื่นไหม
จะ รสชาติก็จะนิ่มกว่านุ่มกว่าหมู
จะนิ่มกว่านุ่มกว่า ครับ
จ้ะก็จะทานแบบย่อยง่าย
ครับ
ไขมันต่ำจ้ะไม่อมน้ำมัน
ทำไมเราต้องขังมันไว้ด้วยในกรงเนี่ย
อันนี้เราคือผึ่งไว้ก่อนค่ะให้มันแห้งเพราะว่ามันมามันจะสด
ผึ่งไว้ โอ
พอแห้ง้ถ้าสดมากมันจะชื้นเพราะเราไม่ได้ใช้วัตถุกันเสีย
ครับ
จ้ะ
โอ้แสดงว่า
เรามาแบบไม่
ปลอดจากวัตถุกันเสียเลย
จ้า ไม่ใส่กันชื้นไม่ใส่ค่ะ
เก็บไว้ได้กี่วันนะครับเราซื้อไปนะครับ
ถ้าเก็บในตู้เย็นจะอยู่ได้2 เดือน
โอ้ครับ
ค่ะถ้าแบบนี้ซีลสุญญากาศก็จะเก็บได้นานถ้าอยู่ข้างนอกโดยยังไม่แกะนะคะ
ยังไม่แกะครับ
แต่ถ้าแกะแล้วก็ต้องเข้าตู้เย็นเหมือนกัน
ครับ
จ้า
อันนี้เราขายยังไงอะครับ
ครึ่งโล130โลหนึ่ง260ค่ะ
อืม
ชิมได้เลยค่ะ
รสชาติหวานๆก่อนเหมือนกับกุนเชียงทั่วไปก่อนนะครับแต่มันมีความพิเศษตรงที่มีกลิ่นของปลาผสมอยู่ด้วย
จ้า ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าจะมาซื้อที่นี่นะครับถ้าไม่ได้มาที่อยุธยาแต่อยู่ที่อื่นสามารถสั่งซื้อได้ไหมฮะ
ค่ะ สั่งได้ซื้อเราจะมีเบอร์โทรให้เลยค่ะโทรสั่งได้เราจะมีแผนกจัดส่งค่ะ
ครับ จัดส่งได้เลยทั่วประเทศเลย
จ้าทั่วประเทศ
มาที่นี่นะครับนอกจากเราได้สักการะหลวงปู่ทวดที่มีขนาดใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ได้เดินชมตลาดเดินช็อปเดินชิมที่นี่มีอีกจุดหนึ่งครับที่ผมบอกไว้นั่นก็คือเป็นไฮไลท์เลยนะครับเขาเรียกว่าหอศิลป์กรุงสยาม3มิติซึ่งในนี้มีทั้งหุ่นขี้ผึ้งมีโรงละครนะครับแล้วมีเสียงดังออกมาแล้วมีไดโนเสาร์อยู่ที่นี่ด้วยนะฮะเชื่อผมหรือเปล่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวตามไปเลยครับ มาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์แล้วดูแล้วมันกระดุกกระดิกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับอันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆครับที่อยากจะมาชมไดโนเสาร์นะครับหลากหลายสายพันธุ์มารวมกันที่นี่ก็สามารถเข้ามาชมกันได้เลยนะครับ จุดถัดไปนะครับจุดนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะรวมเอาพระเกจิอาจารย์นะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับที่ท่านเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีวัดปฏิบัติที่ดีมารวบรวมไว้ที่นี่นะครับดังนั้นมาที่นี่ที่เดียวเหมือนกับได้สักการะพระได้ทั่วประเทศเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสักการะหลวงปู่ทวดก่อน มาอีกโซนหนึ่งนะครับเอาใจคนชอบแชะชอบถ่ายรูปนะครับโซนนี้เป็นภาพวาด3มิติเมื่อเข้ามาแล้วนะครับจะพบกับภาพต่างๆมากมายเลยนะครับที่เป็น action ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนมายืนตรงนี้แล้วโดนจระเข้งับนะครับมีภาพของช้างโดนสายยางฉีดมีภาพรถตุ๊กๆมีภาพของศิลปะวัฒนธรรมไทยมีภาพของศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายรูป action เพื่อจะได้โพสต์ลง Facebook ดีกว่า เหมือนตรงนี้จระเข้ มาถึงจุดนี้นะครับเปรียบเสมือนเรือลำใหญ่เป็นเรือที่มีวัฒนธรรมต่างๆจากทั่วประเทศมาย่อเป็นขนาดจิ๋วๆนะครับหลายที่นะในประเทศไทยของเรานะครับถ้าเรามองเห็นเราก็จะรู้เลยว่าแต่ละที่เป็นที่ไหนบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการแสดงคล้ายๆกับมโนรานะครับอันนี้เป็นเหมือนกับ ประเพณีถือศีลกินผักมีงิ้ว ซึ่งบ่งบอกถึงเชื้อชาติ วัฒนธรรมของทางคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายพื้นที่จากทั่วประเทศไทย แต่เขามาย่อเป็นขนาดเล็ก ๆ ให้เรามาที่เดียว แล้วก็ได้ชมวัฒนธรรมทั่วประเทศเลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับโอ้ภายในเนี่ยเต็มไปด้วย ต้องบอกว่าเป็นสิ่ง unseen นะครับสำหรับใครที่อยู่ละแวกนี้นะครับแถวแถวอยุธยาหรือว่ากรุงเทพสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ เพราะว่าที่นี่อย่างที่ได้เห็นกิจกรรมเนี่ยมาได้ทั้งวัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยผู้ใหญ่ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ และที่สำคัญค่าเข้าชมเนี่ยถูกมากนะครับ ดังนั้นมาเข้าชมได้ที่นี่เลยนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามาที่พุทธอุทยานมหาราชที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่นะครับ ต้องบอกว่าหลากหลายกิจกรรมจริงๆนะครับ ใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาที่อยุธยานะครับ มองเอาไว้นะครับ ถ้าออกจากกรุงเทพเนี่ยซ้ายมืออย่าลืมมาสัมผัสกับสถานที่แห่งนี้แบบบินนะครับ เพื่อจะได้มาช่วยกันอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาของชาวบ้านด้วย เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตประเทศไทยที่ไหนนะครับ อย่าลืมในรายการ Update Thailand แต่วันนี้ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ เพราะเยอะจริงๆนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กิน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 